คุณอะไรเนาะนี่ ดีจังมาทำงานช่วย อุ้ยพระมาแล้ว
เอาจะทันบ่ กำลังจะตากแดดจะทันบ่
สาธุอนุโมทา นี้
ย่าเอ้ยพระมาและเด้อ ย่าออกไปไหน ย่าออกไปไหน อยู่ข้างในแหละ มาแล้วเหรอ
แม่ดาข้าวนึ่งยังไม่ทันสุกเลยนะคะ สาธุ สาธุ อืม
ไม่เข้าไปเอาข้าวมาใส่บาตรนะ
โอ้มีข้าวอยู่เนาะ มีข้าวอยู่บ่
มี
เออ เดี๋ยวขาใส่ตอนขาเพิ่นหลบมา
เอา บ่ได้นั่งเดียวให้กันได้
เออ คุณยายอุ่นนะคะ สาธุ สาธุอนุโมทนาบุญด้วย
ย่านิมนต์เพิ่นเลย
ยายอุ่นนะคะยายอุ่น ยายอุ่นใส่บาตรนะคะทุกคน
มา โอ้ย ค่อยๆเสื้อนั่นน่ะเด้อย่าข้าวนะ ค่อยๆเสื้อนั่นน่ะเด้อ
เอาจะบีข้าว
เออเออ
เขา โอ้เรื่องสวยงาม นี่คือกกอกนะคะ
สาธุอนุโมทนา บุญด้วยนะคะ
แสดงว่าพระเขามาเดินหนเขาเลี้ยวหัวแค่บ้านญาติเนี่ย
เออ เพราะว่ามันบ้านมันก็หมดแค่นี้ดิ
เพราะว่าทางโน้น
ทางโน้นมันไกลไง
ทางโน้นพวกเราไม่มีใครอยู่แล้วไม่มีใครใส่นะ
เออไม่มีใครอยู่เหมือนแต่ก่อนไง
ยูทูบไม่มีใครอยู่แล้วนะ
ถ้าแต่ก่อนพระก็เดินไปถึงหน้าบ้านลุงเนาะแต่ว่าตอนนี้เรา
อืม
ไม่ค่อยมีใครอยู่ไง
อืม
แอดมินก็จะมาแค่สองโมงเนาะ
อืม
จะมาเข้างานสองโมงเลย
บรรยากาศเก่าๆนะคะมันก็ ก่อนนี้ก็จะได้ก็คืออยู่ตรงนั้น
สาธุอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ อนุโมทนาบุญด้วยกันค่ะ เดี๋ยวเราก็ ไปโน่นนะคะ นี่ยายอุ่นก็จะนั่ง รอตักบาตรทุกวันนะคะ เพราะว่ายายอุ่นก็จะไปวัด ไม่ไม่ค่อยได้แล้วเนาะ ก็พระก็จะ นี่แหละค่ะ พระท่านก็เดิน ฮะ
อะไรบอก เฮ้ยคอยถ่ายคลิปอยู่
อ๋อ เดี๋ยวไปสวัสดียายอุ่นก่อนแป๊บนึง สวัสดีค่ะยาย
เอออ้าวอยู่ดีไม่แห้ง อืม
เป็นนั่นเลยอยู่ดีมีแห้งอยู่บ
เอ่อเดี๋ยวนี้นะไข้แน่ เออไม่ได้คือว่างนั้นว่างนั้นชโย
ได้ไปวัดอยู่บ่คู่มือนี่กะ
ไปไปนำแม่หน่อย
โอ้ไปได้อยู่เนาะ
เออไปนำสามล้อมัน
จ้า
เห็นเธอเอาสามล้อไปนะ มันไปไม่ได้มันไม่ได้แห้งหนูมันไม่ได้แห้งอันนั้น
อ๋อค่ะ
อืม
สาธุสาธ
นะเราก็ไม่ได้
ุ
เออ
เจอ